อดตาหลับครับตานอนจักหน่อยแบบเฮ็ดงาน เมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนก็ไปประชุมพอดีผมจัดตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นบริษัทที่แยกเอางานของคอนเสิร์ตงานรับทำการแสดงครับแยกออกมาต่างหากมาจดบริษัทใหม่ ซึ่งแต่ก่อนมันอยู่รวมกันกับบริษัท ที่ขายบอสแคร์แล้วก็เป็นบริษัทที่ดูแลในส่วนของโรงแรมด้วยนะครับที่นี่ก็เลยแยกออกมา ตื่นตั้งแต่7 โมงครับ ตื่นตั้งแต่7 โมงแล้วทีนี้ก็ เฮ็ดงานนู่นนี่นั่นจ่ายเงิน ช่วงนี้มีหน้าที่จ่ายเงิน จ่ายเงินบันเทน้ำเททาเล่นเป็นช่วงลงทุน อยากให้น้องแอนโฟนอินเข้ามาสักเพลงพอแกชื่นใจเดี๋ยวจะมีนะครับมี EP ในช่วงนี้แหละในสตูดิโอเรานี่แหละเดี๋ยวมีแอนนะครับเดี๋ยวก็จะ มี สคริปต์พิเศษที่ทุกคนเรียกร้องว่า แบบนึกถึงแต่ก่อนที่คือยอดวิวใน YouTube สูงมากเลยนะครับเมดเลเตอร์แอนบอยอย่างประมาณเนี้ยฮะคือทำในสตูดิโอเนี่ย คือมันสิได้ตั้งใจลองโดยที่ไม่ได้พะวงกับการรับรางวัลหน้าเวที มันก็จะคนละ feel ซึ่งช่วงหลังๆมาเฮาเฮ็ดไลฟ์สดพอหลังจากโควิดใช่ไหมครับเวลาเราทำไลฟ์สดก็คือเราจะไปทำตามงานแสดงที่มีคนชมหน้าเวที ฉะนั้นมันก็สิงานโชว์อหย่างสิมันก็สิบ่ค่อยละเอียดเพราะว่าบรรยากาศหน้าเวทีกับบรรยากาศ ทำในสตูดิโอไม่เหมือนกันสตูดิโอนี่คือเราไม่ได้ให้คนนอกเข้ามานะฮะนักร้องก็ตั้งใจร้องตั้งใจฟ้อนตั้งใจล่ำตั้งใจออกเสียงนักดนตรีก็ไม่ได้เร่งได้รีบกับใครนะครับก็เล่นไปตามเหมือนเป็นแบบมาตรฐานแผ่นเสียง นะครับแต่ว่ากับสีมีอยู่ครับเดี๋ยวจัดให้คุณแอนมาก โชว์คันโชว์อันแอนมาไล่สดเนี่ยในสตูดิโอเนี่ยไอซีเฮ็ดอยู่จาก EP หนึ่งแต่ว่าคือเฮ็ดโชว์ดีๆไปเลยมือนั้นครับ แล้วก็เตยเมดเล่เตย
ต้องสอนมันมา
แมนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนยังตามไปดูใน YouTube เหมือนเดิมอยู่ feel นั้นน่ะ feel ชุดแดงชุดขาวอ่ะ
เดี๋ยวเช็คคิวกับพี่มิวว่าได้ช่วงใด คันมีเวลาเนิ่นก็ดีจะได้คิว
ก็เดี๋ยวให้นิวหาคิวเลย เฮ้าว่างทุกคนว่างมันเสียกระจัด แฟนคลับเป็นกระเรียกร้องแต่เราไม่ได้คำนึงถึงยอดบัตรหรอกคือเราอยากให้มันได้ผลงานหลายกว่าคือถ้าเราทำมันก็มีอะไรเสิร์ฟ ใน YouTube ในอะไร แต่ขันพูดพุ่น เข้าใจเฮ้ามันก็ซื้อบัตรสนับสนุนล่ะ แล้วก็บัตร เขาเรียกว่าอะไรอะ งานแฟนมีตแอนก็ยังเหลืออยู่นะคะเหลือประมาณ50ที่นั่งนี่แหละ นะครับก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ แต่ก่อนอื่นก่อนไก่นี่ซื้อเลยนี่ ซื้อกลุ่มปิดกลุ่มนี้ก่อน124บาทกดลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็โอนมา กดลิงก์ที่ปักหมุดก็โอนมาก่อน124เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่ม เมื่อคืนนี่ว่าสิไปไล่ในกลุ่มแต่พอดีแบบประชุมเสร็จ 4 ทุ่มแล้วทีนี้กินข้าวอีกนะกินข้าวโซเลกันต่อนอกเรื่องอีกกับประมาณ5 ทุ่มผมก็เลยว่าคงสิบ่มีคนรอเบิ่งแล้วก็เลยบ่ได้ไล่ในกลุ่ม ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะครับก็จะมาในตรีมวันแม่นี่แหละครับช่องนี้อร่อยแน่สวัสดีครับ พี่ปุ้ย พาเดอะแก๊งเราเข้ากลุ่มนะครับ124บาทหรือใครจะแจกบัตรได้นะครับมีคนแจกบัตรก็ไปแจกในบ้าน AB เฮาเลยเด้อ หนึ่งเดียวหน้าใสมากกับบอสใช้ครีมอะไรเนาะช่วงนี้ตากแดด ตากแดดแต่พี่บีบอยใช้นี่แหมเขาไม่ได้จ้างรีวิวเดี๋ยวจะบอก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย โลจูคิดใช่ไหมที่มันมีขายเป็น แผ่นมาร์คที่อยู่ในวัดสันนะครับ อยู่ในเซเว่นก็มี ก็มามาร์คตอนกลางคืน หนึ่งเดียวนี่หรือคือคำว่าแม่ เป็นผู้ชุบเลี้ยงดูแล หลังให้กำเนิดลูกหญิงหรือชาย แม่ให้ทุกอย่างกระทั่งชีวิตเลือดเนื้อร่างกาย แม่รักลูกปานดวงใจ ในครรภ์นอกครรภ์ท่านคอยถนอม ประคบประงมป้อนนมป้อนข้าว กล่อมเกลี้ยงเพียรเลี้ยงดูเรา ริ้นไม่ให้ไต ไรไม่ ให้ตอม โลกนี้มีแม่ จึงได้มีเราแม่คือเบ้าหลอม บุญคุณแม่ล้นกระหม่อมท่วมดินท่วมฟ้า ชลาลัย แม่คนเดียว ให้แต่แม่เขากุมเลยครับพี่เข้าได้ไหมพี่เข้าได้พี่ก็แม่